กาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบสสุขสุขคนเนาะเมื่อนี้กลับมาพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเลยกับซองของบ่าวจันแชนแนวเนาะพี่น้องกลับมาพ่อกับบ่าวจันเมื่อนี้บ่าวจันอยู่ที่มู่บ้านนาปองเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีคนแนนําบ่าวจันมาอ่าอีกแล้วพี่น้องเ้ยบ่าวมีครอบครัวนี่แด้ะพี่น้องเลยเพิ่นอ่าทุกอย่างขาดเขินไาสันเนาะเดี๋ยวเฮาสี่ข้นไปถามไทยสีวิตรการเป็นอยู่เพื่อนน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นเป็นอยู่กันยังไงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสภาพเพื่อนชานเพื่อนกะ สั่งกระซีอยู่แต่ว่านี่เดี๋ยวผ้ากระจาดพี่นีเนาะเป็นผ้าตองพี่น้องเลยเอ่นกผูกพังขาดไปเลยเนาะเดี๋ยวเตีองเล่าสิเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวเขึ้นไปถามไทยเพิ่นน้ากันเลยพี่น้องมาเพิ่นอยู่กันจะคนเนาะโดยโอเคพี่น้องตอนนี้ประจันกันมาฮอดหนาเฮือนเพิ่นแล้วเนาะขอญาตขึ้นเฮือนเด้อเด้อสาวเด้อเดี๋ยวขอโทษเด้อเจ้าสบายดีสบายดีนะนมเมื่อแนสบายดีเนาะเลย อ้าวเธออันนี่เฮือนซั้นของเจ้าเองบ่นี่เนี่ยเออเหนื่อยอายุกันจะคนอยู่เฮือนนี่สองคนผูมิเอสองคนผู้เมียเอออ่าโดยโดยโดยอันอันขอโทษเด้อเราเจ้าซื้อยังนอนนี่ซื้อวันดีซื้อสาววันดีเนาะอายุจากปีเลยอายุประมาณสาวปีสาวปีแล้วเนาะยังบ่ทันมีลูกบ่บ่ถือว่าสั่งสั่งครอบครัวมานี่จักปีเลย อันอยู่กับผัวมานี่ประมาณหกปีเจ็ดปีอ๋อยังบ่ทันมียังบ่ทันมีอันลูกมีแต่แบบว่าโนเลี้ยงลูกบ่ได้เอาเป็นเป็นเป็นยังเป็นเสียบ่อือโดยโดยโดยโอ้ที่ว่าเพิ่อนเกิดมีลูกมีเต้าแล้วแต่ว่าเพิ่นเสียเนาะลูกเนาะโดยอาจจะคนแล้วเพิ่นเสียไปนี่สองคนแล้วสองคนก็บอันเสียหมเลยโดยโอ้โดยโดยโดย ถือว mm, oh, ่าเอาเอาตั <c ough> <c ough> ้งเอาตั้งแต่อายุเท่านี่เอาเอาพวแต่สิบหกปีแต่สิบหกปีเนาะได้ลูกสองคนแต่ว่าเพิ่นบ่ยังจะกคนเลยเนาะโดยอือโดยโดยอันหพื่อ้นนี่อันสั่งกันมาตั้งแต่อันออกข่้นในเรขวคุณพ่อีนโดยเอออันนี้อ่หมู่บ้านอย่างนะ้หมู่บ้านเจ้านี่นาปองบ้านนาปองโดยแต่บ้านสาวกับบ้านอันบ้านนี่เลยบ่อันบ้านของสาวเนี่ย บ้านสะเลยใต้บ้านสะเลยใต้เพื่อนโอแต่ว่าอ้าวผัวอยู่พี่ก็เลยมาอยู่น้ำัวเนาะโดยโอ้โดยโดยโดยโอ้อันอันอันอยู่เพื่อนอยู่ซ่านของผัวนี่อันมีกันจ้าคนญาติไอ้อน้องเพื่อนเอ้ยน่ะเอื้อน้องบ่โดยไอเอื้อน้องของอันาผู้เป็นผัวนี่ผู้หญิงหกคนผู้ชายสี่อ๋อเป็นสิบปุ้นี่เนาะโดยโดยโอ้หลายคนแท้เนาะอันทั้งปู้ทั้งญานี่บ่ อันเฮือนยาเพิ่อนอยู่ทางไหนสะทางพุนโอ้โดยโดยโดยอันนี้ถือว่าอันว่าสาวเพิ่นนี่อันเอาลูปเอาผัวอะไรออกเฮือนมาอยู่นี่เนาะโดยป้าเถื่อนซานเพิ่นแกพี่น้องเลยเบิ่งได้พี่น้องเนาะกันนี่แหละพาพาตองเนาะผู้พังม่ได้เนาะอ่าเวลาฝนพาลมฝนตกก็คือสีเปียกว่แล้วอันนี้เาาน,ะะเนะาะพี่น้องเ <c ười> หน่อยท่ากินข้าวกินนะ้ำนะบอมมานี่กินแล้วกินกับยางมานี่มียังกินกับกบเขียนโอ้แกงกบแกงเขียดเนาะ เดยไปหากาน,นเน <โด S 1> <laughs> ี่นี่บะเออ๋อนี่ก็เป็นสังกะสีโย่พี่น้องไงเฮือนเพื่อนเนาะอันนี้มันหาเองว่าหาเงินให้สั่งเองว่าเฮือนนี่หาเองเห็ดอาซีบยังแต่ละมือพากันเห็ดยังพัวคอยหาการเขียดการเวลาตอนอึงหองแล้วไปหาเกะการแล้วได้อ๋อโดยหาการกบกันเขียดขายเนาะโดยนเดินดิ แล้วตอนนี rock, ้พ oh, really <Sorry. S 1> ูดว่าพ้นไปทางไดสซะไปหากิน okay, บ well, yeah, well, hey, ่ไปหากินอ๋อโดยโดยโดยยังมาเนาะถือว่าคำพูดมันสิมาเนาะโดยอืมโดยโดยถือว่าถือว่าสาวพ่นก็มีลูกแล้วพี่น้องอยู่สองคนแต่ว่าพ่นลูกพ่นเสียบุตรสองเลยเนาะโดยพูดยิงคือผู้ชายอันเพิ่นละใดมันผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งอืมแต่บ่กบ่ยังเนาะโดยอ๋อโดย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 ถือว่าให้หน้าตะก้านี่อันมีบ่สาวมีแต่บ่ลาย ปีหนึ่งได้เจ็ดสอบเพราะว่าคอยนี่บ่มีน้ำมันบ่มีอีหยังบ่มีรถบ่มีรางโดยตืว่าหาอันคอเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่โดยอเพิ่นปั้นให้ครับปีหนึ่งเจ็ดสอบแปดสอบเนาะโดยอืมอันนี้บ่เข้าอันนี้บ่โดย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 ถือว่ากุ้มกินอยู่บ่อันว่ากุ้มปีอยู่บ่บ่บ่กุ้มอืมขันกินสองคนได้หน่เนาะอย่บ่กุ้มพี่น้องเลยโดยโดย เออถือว่าอยู่กันค่ำกันค to ืนนี then, ่อยู่มีพื้นมีไฟอยู่บ่ใต้พื้นใต้ไฟอยู่บ่บ่มีเดี่ยวกันอยู่กันในไรสะอย่างคืนบ่มืดบ่ใต้ยังใส่กันคืนนี่มีหัวค่ไม่ไฟคมเนาะโอ้ใต้ไฟคมเอาพี่น้องเลยโดยโดยอันนี้ว่าอันบลอยู่บนนอนอันหมอนมุ้งกับมีด่ซานี่โดออันเด็พี่น้องเนาะถือว่าผ้ากับพื้นกับเก้าแล้วกับอันมุ้งเพิ่นอันนั้นเนาะมุ้งดังหนึ่งเนาะโดยโอ้พี่น้องเลย อันนี้สังกสี่นซื้อผพนเ่าได้สังกสีเจ้านี่ผ่นสาวปลายพันอ๋ออยู่บ้านพี่เนาะถือว่าห้างไกลจากอันตัวเมืองอยู่นี่เนาะเผื่อสิมาได้ทางกันยากย่พี่น้องเลย <โอ S 1> <laughs> ถือว่าเข้าไปในเมืองเดือยอยู่ว่าสาวนี่เข้าไปเดือย<โ>อ,อยู่บ <โอ S 1> มีรนบนมีอมีหไดบ้านโดยถือว่ามันไกเนาะรถล่างกับรถล่างกับบูมีบแบบนี้บูมีเดวอันเวลาสิออกไปได้เทื่อนี่เฮ็ดนี่นลยไปกับรถเขา รถซาบานที่เพิ่นรับนี่บ่โดยอ๋อเพิ่นจ้างไปบ่แต่อะเทืถอยางอันนั้นน้ำมันอ๋อใส่น้ำมันในเพิ่นเออโดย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 ถือว่าไปแต่รอบต้องเสียค่าจ้างเพิ่นฉันนี่เนาะโดยอืมโดยโดยถือว่าไปแตเป็นนัวได้แต่ซื้ออยู่ใช้แต่ละมือซื้อในบ้านในบ้านห้าในบ้านนี่ว่าห้นค่าในบ้านนี่เนาะโดยอ๋อถือว่าไม่ได้ไปพี่น้องเนาะ ถืววอว่า่นกัไกลจากตัวเมืองได้พี่น้องห่างมานี่ชาที่ว่าจนขี่รถมานี่ไกลเติบเนาะไกลแล้วกะทางก็ยากนะพี่น้องเลยถือเป็นทางบุรกจกกจกเจกนาะเอ้ถือว่าอยู่บ้านบ้านก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างกไกลโชคดีพี่น้องเลยนีเนาะธุระการานอยู่ถนนหนทางกลพี่น้องเลยโดย,โดย,โดยอ่าืมอนี่ว่าจ์ก็เอานี่มาให้นะ้าเอา,เอาผ้ามาให้พื้นนึงขอบใจเนาะ ให้ลามให้รวยให้หางให้มีโดยก็ซื้อว่าผ้าก็พื้นใหญ่อยู่เนาะแต่ว่าตุ้มกับผัว2คนได้อยู่ดอกเออแต่ว่ามุ่งให้รวยให้ทอยโดยโดยโดเดี๋ยววาจันขอถามอีกสักก่อนเนาะเออเฮือนนี่ก็ปุ๊กตั้งแต่เฮิงได้หลายจักปีแล้วเฮือนนี่ได้ตั้งแต่เอาผัวงแรกๆคุณบ่ลงมาจากาแล้วก็ปลูกเลยอืเมื่อก่อนนี่อยู่นําาเนาะอยู่นําา อยู่น้ำยาเนี่ยแปีจะปีอยู่น่พากันอยู่สามปีเนาะโดยโดยแล้วก็เอาออกเพื่อนออกมาอยู่นี่เนาะคนลายแล้วก็ลงมาอยู่นี่พอสิบคนว่าอยู่เพื่อนทั้งเพื่อนยานะโดยดูกดูสิบคนเนาะว่าลายลูกเราลูกลายแท้เนาะโดยโดยถือว่าสาวตอนนี้การเอาเอาลูกอยู่บ่ไ่ได้เอาไ่ได้กินยาเป็นไ่ได้กินหือกินยาบ่ถือว่ายังได้ดูกอยู่เนาะ แต่ว่าแต่ว่าวู่เพิ่นเนี่ยงเนี้ยมันเพิ่นบ่อยู่เนาะบ่อยู่น้ำอันนี้ว่าติ่บเข่าคนอันนี้เยเออเดิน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 พี่น้องเลยถือว่าเพิ่นก็อยู่นี่อ่าสองคนผัวเมียเนาะแต่ว่าตอนนี้ผัวเพิ่นไปหาคบหายกินยังบ่ทันมาพี่น้องเลยอันนี้บ่ถวยบวงคนเออแต่ว่าน้ำในได้สาวเอาน้ำใส่น้ำน้ำกินน้ำใส่ คนในบ้านนี่ไปน่น้ำยังน้ำบาดาลบ่น้าาบดลไปสูบเอาไปหามเอาไปไหนเนาะโดถือว่าอาบไปอาบน้ำกินก็เอาอยู่หันบ่น้ำบาดาลนี่บ่บ่ไปตักน้ำนองน้ำน้ำสั่งป้ะเขานทำกินเอาน้ำนองโดอ้พี่น้องกินน้ำนองว่าแต่นเขาอยู่บ้านพี่ว่าพออาจารย์สภาพอันหลังก้อนนี่ก็กินน้ำนองเพื่อนวะเออดยโดยโดยดย ถือว่าน้ำกินน้ำน้องกินน้ำบาดาลเน่นี่เนาะโดยถือว่าเมื่อนี้เออพูนกินข้าวกินน้ำได้เนาะกับกับอย่างนี้ยสาวบอกเมื่อกี้นี่กินกับแกงกบแกงกบแกงกบแกงเขียดถือว่าไปก้านมาเนี่ไปก้านอยู่ทั้งใดต้องให้น้ำหน้าพุ่นบอกทั้งผวยพุ่นบอกผุยในโคกโอ้ด้ยด้วยดย ตัวลายยว่าันเขียดกบยามนี่กันพอได้กินพอได้กินได้นั่นอยู่เนะ<ด>าะที่ว่าหามาขายนี่เคยเอามาขายอยู่บว่ากบเขียดกันเยคันบ่มีกบบ่มีเขียดบ่มีเงินซื้อมักพริกแบบเป็นนัวเกลือแล้วมีกบมีเขียดไข่แน่โดยที่ว่าอันไปก้านมานี <ๆ S 1> พอได้มาขายพอได้ซื้ออันไปเด็กเป็นนัวนน่เนาะโดย,โดยๆๆเออพี่น้องเนาะที่ว่าผ้ากันอ่องผู้เมียผ้ากันฮิด อาชีพลักๆแล้วเห็ดยังอยู่แต่ละมือยำยำแรงยำควายนี่ยำนี่อืว่าส er okay. ิเห็ดปลูกผักปลูกหญ้าอยู่แต่ละทันมีโดยโดยโดยอว่าสิปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เนาะเอ่อถือว่าน้ำก็มีเอาน้ำนองว่าปลูกหดเอาน้ำนองไกโดยโดยโดยถือว่าอยากปลูกผักปลูกหญ้าอยู่แต่ว่าน้ำในพิ่นบ่มีเนาะแต่ว่าหาบมออไก่มาสั่นเนาพี่น้องโดยโดยโดย บ่ได้เฮ็ดผ้ากันเฮ็ดเตาเฮ็ดทานมั่วอยู่พี่บ่เพราะว่าโบมีหยังบ่มีเครื่องมือบ่มีอีหยังเพราะว่าเอ็ดเฮ็ดบ่ได้โดยโดยโดยถือว่าอันเห็นลายครอบครัวอยู่เนาะนําบ้านนี่เฮ็ดเพิ่นเห็นเฮ็ดเอ่อเฮ็ดเตาเนาะเฮ็ดทานนะฮะทานขายแต่ว่าสาวนี่บ่มีเนาะบ่มีเครื่องมือเนาะโดยบ่มีผ้ามีขวนบ่มีรถมีรางแก่อะไรพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องอเลยที่เพิ่นก็นอาศัยอยู่สองคนผัวเมียอยู่นี่เนาะนี่แหละเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นกน็ถือว่าออกจากออกต่างมาจากอ่าพอฒถาแม่ยายเนาะแล้วก็มาอาศัยอยู่กันสองคนอ่าเพื่อนก็นมีลูกมีเต้ากันแล้สองคนแต่ว่าลูกคนอี้เสียว่ดทั้งสองมาสนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สาวเพิ่นก็นอยากได้ลูกอยู่พี่น้องเลย ก็เนอะอย่างไดก็เสียใจน้ำลายไหลเอสาวเ้อที่ว่าดูคนกับโบสามารถอยู่นํำได้เนาะอ่าก็โทษขอพายละลายที่ทำถึงเรื่องเล่าลังพี่น้องเลยเอออันนี้อันน้กรบบอลั่งถอยร่างบวงคนอยู่ข้างนั้นเนาะอืผสากันอันพาตองอันนี้เนาะสาวเอาพาตองขาดมาแล้วพี่น้องเลยโอ้ยโดยโดยคำมือขึ้นมามันแําหนาวกันกับซื้อสีหนาวแท่นนี่เนาะโดยหนาวอ่ามันมันนี่กับอาจารย์เอาให้อันว่า พื้นนึ่งเนาะพื้นใหญ่อยู่เด้ออันนี้ก็เป็นฮกพุทธเนาะแต่ว่าต้มตุ้มสองคนได้สบายเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นผ้าของเมแป้งเนาะอันอยู่ทางเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพื่อแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวเพิ่นผากมาให้ผ่านทางซองของว่าเตียงแล้วก็ว่าจันก็ได้เอามาแจกให้อันว่าสาวเพิ่นอีกเนาะเดี๋ยวว่าจันที่เอาเงินไปให้อันซื้ออันปลาเล็กเป็นน้อยกินเด้อสาวเด้อโดยอ่าโอเคเดี๋ยวว่าจันที่เอาเงินไปให้อีกห้าสิบพันเนาะ เด้อยาให้รวยให้ฮังให้นี่เด้อก็อันนี้ก็เป็นเงินของแม่กาไซเนาะที่เพื่อนก็เป็นคนเล่าเฮานี่แหละแต่ว่าเพื่อนไปเห็ดเมียเห็นงานเห็ุอยู่ต่างประเทศเนาะหลายผ้าหลายปีเพื่อนก็เลยมาเพื่อนสั่นเนาะแต่ว่าเพื่อนได้เบื้องคลิปของวาจันแล้วเพื่อนก็กินหอดินด้อนบ้านเกิดกินหอดบ้านเกิดเมืองนอนเนาะเพื่อนก็เลยฝากเงินมาให้วาจันไหวมาซอย เดือเบื้องต้นนี่ได้พี่น้องเลยช่วยเดือบ้องต้นครอบครัวที่คัดสนทุกยากเนาะอยากให้สาวนี่อันขอบุญขอบคุณโออดไซเออดฟอในเพื่อนในได้บคุณที่ให้พ่อหฮมและเงินโดยขอบคุณให้ลํำให้รวยเจ้าให้ห่างให้มีอยูุ่มันพันยืนเนาะย่มันพันยืนโดยสาธุเนาะาุโดยกะอย่างใดกะสู่ๆเด้สาวเด้อเนาะอันจย่างใดกะสั่งครอบครัวกะ พากันเห็ดกันสางเนะะาะทำมาหากินนี่แหละพี่น้องเลยถือว่าสาวเพื่อนกันยังต้นทื่นชีวิตบ่บมีเนาะถือว่าออกเพื่อนออกซานมาก,กับลูกกระ <โด S 1> พัวก,กันนี่แหละเพื่อนซานบ้านซองเพื่อนกับพี่น้องเลยเพื่อนหลังอ่ากระจาดกับผู้พังมาแล้วเนะาะผ่าผาตองเนาะะมเป็นผ่ากระจตดพี่น้องเลยโด, <laughs> ดยโดยโดยโดยถือว่าเพื่อนกับมีลูกมีเต้าอยู่แต่ว่าลูกเต้ากับเสียไปแล้วเนาะจังใดกับสู่ๆได้สาวเด้อเนาะจังใดกับคอยคอยเห็ดคอยสางคอยทำมาหากินเนาะ เธอว่าข่าวน้ามั้กปู่พ่อกินแต่ละปีที่สาวอือนี่แหละอันนี้ข่าวสารปู่สาวอันนี้อันนี้ข่าวสารเออเธอว่าไปซีในบ้านนี่ป่อโดยเออเธอว่าซีนี่เพิ่นเอาสอบเท่าได้ปัจจุบันเป็นปิดปิดสามพั 1, 3, น<ด>อือปิดหนึ่งสามพันเนาะเพิ่นเอาเนาะอ๋อแพงเด้พี่น้องเลยเธอว่าทั้งบ้านของอาจาระจพน่นเอ่อสีข่าวนี่เพิ่นไม่ได้เอาเลยเพิ่นไม่ได้เสียเงินเลยเธอว่าเขาไม่ได้เอาห้ามเลยเพิ่นก็เสียให้ซีให้ซื้อเนาะ อันนี้แต่ว่า่นเสียปิดละสามพันปิดคือรุ่มเนี่ยเนาะเมนบอกรุ่มละสามพันพี่น้องไงนี่ก็เป็นสอบหนึ่งก็สิบดหลายพันเติมอยู่เนาะอ่าโอเคสาววันนี้วัาจันทร์สีถามไทยสานีก่อนเนาะยังไงก็สู่และสาวเด้อทำมาหากินกันเนาะซอยกันเหตุกันสางเนาะอย่ายเฮือนซ่านกันโอ้พี่น้องเลยถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากซอยเดือกครัวเพิ่นอีกอ่ติดต่อเข้ามาทางวันจันทร์ได้เนาะพี่น้องเนาะ าจันยินดีเป็นสะพานบุญไห้พี่น้องเลยกาสำหรับเมื่อนี้วจันกาสิคอลาก่อนแล้วพี่น้องเนาะโดยเดีิคอลาอยู่อันกับไปพ่อมกับสาวด้วใ่เนาะมื่อนี้เนาะโดยกาจังใดกาสู้ๆเนาะไปไปเมื่อก่อนเด้อเมื่อป้าก่อนเด้อเมืนี้เด้อเคยอาสาวสบายดีเนาะเลยกาโอเคพี่น้องเนาะวจันก็ได้อ่ถามไทยชีวิตการเป็นอยู่ของสาวเพิ่นไปทีมห้อยแล้วเนาะกาคือสาวเพิ่นนี่อยู่ออกเคลื่อนมา สร้างครอบครวัวมานหนหลายผ้าลายปีแล้ว้านสันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าต้นทุนชีวิตของคนนี่ยังบ่มีพี่น้องก็เลยสร้างครอบครัวก็ได้ซัมนี่เนาะสร้างกระซี่ก็เพื่อนที่ได้มาแต่ละบายบ้านสันก็ได้หาขายกบขายเขียดเนาะแต่ว่าพาเพื่อนพนนีเป็นพาตองพี่น้องเลยก็อยู่กันสองคนอยู่นี่เนาะก็โอเคพี่น้องเนาะว่านสันก็สิขอนำเสนอครอบครัวนี่ซัมนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเลยที่เพิ่อนสั่งครอบครัวใหม่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็สั่งมาหลายภาคหลายปีแลวพี่น้องเลยเนาะกับถือว่ามีลูกกันสองคนพี่น้องเลยแต่ว่าลูกเพ่นนี้เสียิดทั้งสองเนาะจังไดก,นนก็ว่าจันก็ต้องขอโทษขอภัยเนาะที่ถามเรื่องเล่าข้าวลังที่อบอดีปันใดเนาะพี่น้องเนาะกับสำหรับวมือนี้กับว่าจันก็ต้องขอขอบุบญขอบคุณ ทางเมแป้งเนาะที่ทางเมแป้งได้กับเมกะไสเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นผักเงินมาให้บาจันเนาะให้บาจันเนี่ยมา่วยเดือเบื้องต้นเพิ่นพี่น้องเลยอยู่ทางเมแป้งกับเพิ่นได้่วยผ้าห่มเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี่กับบาจันได้มอบผ่าห่มให้เพิ่นพื้นนึ่งพี่น้องเลยโดยกับอางใดก็ต้องบาจันก็ต้องขอขอบุญขอบคุณเมแป้งและเมกัไัยละลายเด้อเนาะอย่างไดก็ขอให้ อยู่มัอนคนยืนเนาะมีแต่โชคแต่ลาบนอนหลับในเรงเงินมือนอนตื่นในเรงเงินเสนเนาะพี่น้องเจ้าให้มาสานี่ก็ขอให้กลับขึ้นหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่านะก็โอเคสาหรับมื้อนี้ว่าจรันก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สกุสุวคนเนาะที่ให้การที่ตามหัดชมคลิปของวจรันแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะโดยบปร้ามโฆษณาของวจรันเด้อพี่น้องเป็นกําลังใจให้ว่าจรันให้คลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโดย ก็โอเคสำหรับมื้อนี้ว่าจันทร์กสิขอลาก่อนเนาะไว้เจอกันมื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ว่าจันท์สิขอลกล่าวคำบาสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเพ้อสุขสุขคนเนาะไปแล้วพี่น้อง